สวัสดีครับวันนี้ผมมีอิสุสูดีแม็กมานำเสนอนะครับคันนี้เป็นดีแม็กปี05นะครับหรือปี2อ4 8นะครับเป็นเครื่อง2.5งจุดคอมเร็วนะครับ2.5งจุดีแม็กจะได้ความประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ได้รถสีเดิมรับคันนะครับเจ้าเดียวมือเดียวนะครับรถเจ้าเดียวมือเดียวเชียงใหม่ออกศูนย์อคาลาอิสุสุนะครับได้รถตะเข็บเดิมสีเดิมรอบคันนะครับสวยใสรอบคันครับได้ล้อแม็กเดิมขอบ15นะครับยางดีสีเส้นนะครับเดี๋ยวพาชมภายในครับ ภายในก็สะอาดนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับคอนโซลสะอาดครับเบาะสะอาดนะครับแตงตูสองฝั่งสะอาดนะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะครับไฟเพดานติดนะครับรถเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับเบาะแถวหลังก็สะอาดนะครับได้รถสะอาดเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับพื้นพรมสะอาดนะครับอุปกรณ์อยู่ครบนะครับเดี๋ยวมาชมเล็กไมครับ เด็กใหม่สองแสนสี่ร้อยครับเครื่องฟิสตัตติ่ายรอบมาไวครับไงยินรุมเรงนะครับเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนะครับแล้วชมละเอียดรอบคันแล้วเจ้งราคาท้ายคลิปนะครับเนี่ยบุกเซอร์วิสอยู่ครบนะครับเล่มอยู่ครบนะครับเจ้าของระดับที่หนึ่งนะครับปี2 5 4 8ดนะครับเจ้าเดียวมือเดียวครับ เด pues. mm nah well, ี๋ยวพาชมห้องเครื่องครับห้องเครื่องสะอาดสวยงามเลยครับผม DCO 2005จะได้ความประหยัดนะครับเข็มสายเข็มขวาเดิมๆคันหน้าเดิมๆนะครับเก็บเดิมครับคันหน้างามครับรถตะเข็บเดิมรอบคันนะครับดีเดิมรอบคันนะครับเจ้าเดียวมือเดียวนะครับได้ฝายะโงคมเดิมแท้รถไม่เดิประหยัดนะครับ อยู่ครบนะครับคุินี้ผมจะไปช้าๆนะครับเกร์เดิมอยู่ครบครับมองหาเช้งงานไม่ผิดหวังครับตอนนี้ครับทางไกลสบายๆครับเดี๋ยวพาปีฝากระโรงแลวพามรงละเอียดรับพันกันต่อแล้วแล้วแจ้งราคาและช่องทางติดต่อท้ายคลิปนะครับกับเจ้าดีสตุดีเมก2.5นะครับรอๆครับคันนี้ครับได้รถเจ้าเดียวมูเดียวสีเดิมตะเกีบเดิมรับคันนะครับรถไม่มีชนแน่นอนครับผม ภาษีใช้ยาว68นะครับเป็น h l x นะครับกระจกไฟฟ้าบอกำมืดีเซ็นทันล็อกนะครับซัดซีสวยครับ้ล้อแม็กเดิมยางดี4เส้นนะครับบันทายหล่อๆครับผมสติกเกอร์อิซูฮาราอยู่ครบนะครับโลโก้ไทยอยู่ครบนะครับดูตะข็บท้ายนะครับซอกท้ายเดิมนะครับตะข็บฝาท้ายเดิมนะครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมเดิมรอบคันนะครับรถอยู่สันทรเชองใหม่ครับราคา1นึ่งแสนนบาทนะครับหนึ่งแื่บาทนะครับสนใจติดต่อศูนย์แปดเก้อนึงเจ็ดนาะครับศูนย์แปดเกี่สหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเก้ะครับหรือแอดไลน์สอบถามศูนย์แปดเกีนะครับหรือติดต่อสื้อขายที่เฟซบุ๊กปาร์คเชชยงใหม่นะครับเข้าไปดูรูปและวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่เฟซบุ๊กปาร์คเชีองใหม่นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับสวัสดีครับ